สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำงบทดลองมือนะคะ ที่ทีมงานครูหนอนน้อยแจกไปนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยหลังจากเข้า Google Drive เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดนะคะ เปิดที่ไฟล์จะทำงบทดลองแล้วก็ดาวน์โหลดมานะ อันนี้ขั้นตอนสอนการเปิดเลยนะคะ เพราะหลาย ๆ ท่านบอกว่าเปิดไม่ได้นะ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาเปิดที่ดาวน์โหลด นะไฟล์ก็จะมา ทีนี้พอมันขึ้นแบบนี้ นะสีชมพูขึ้นมาเนี่ย ไฟล์ตัวนี้มีแมคโครนะคะ จะต้องทำการปลดล็อกแมคโครก่อนวิธีการทำยังไง พอขึ้นไฟล์ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วกดปิดเลย นะคะ ไม่บันทึก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ ดาวน์โหลด นะคะ ไปที่ดาวน์โหลดของเรา ถ้าดาวน์โหลดมันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาให้นะคะ ที่เราเปิดเมื่อกี้ไปคลิกขวา นะคะ คลิกขวาที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปที่ property นะคะ แล้วก็ไปที่ unlock ไปที่ apply แล้วก็ไปที่ตกลงนะคะ แล้วก็เปิดไฟล์ตัวนี้ที่ดาวน์โหลด พอเปิดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์ก็จะขึ้นมาแบบนี้ สีชมพูก็จะหายไปละ แต่จะขึ้นมาบอกว่าการอัปเดตลิงก์นะคะ ก็ให้เปิดการใช้งานเนื้อหาจัดการลิงก์ นะคะ ไฟล์ก็จะพร้อมใช้งานแล้วตอนนี้ พอไฟล์พร้อมใช้งานค่ะ ก็ไปเข้าระบบ Line Ad Line Ad เดิมนะ ยังไม่ new นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาที่ระบบบัญชี มาที่รายงานการเงิน มาที่รายงานประจำเดือน มาที่งบทดลอง ดึงงบทดลองเป็นรายไตรมาสออกมาไตรมาสที่ 1 ค่ะ ดึงออกมากดค้นหา Export ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วก็จะไปที่งบทดลองประจำเดือนนะคะ เลือกเดือนมกราคม แล้วก็กดค้นหา นะ Export ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้ค่ะ พอได้ข้อมูลในส่วนของงบทดลองรายไตรมาสเรียบร้อยแล้ว กับงบทดลองประจำเดือนเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคลุมที่สามเหลี่ยมค่ะ ใครที่เคยใช้ไฟล์ของทีมงานครูหนอนน้อยก็จะรู้ว่าตรงนี้คือสามเหลี่ยม นะคะ แล้วก็ไปที่งบทดลองรายไตรมาส คลิกแล้วก็วาง นะคะ วางแบบธรรมดาเลย แล้วก็มาวางงบทดลองปกติค่ะ คลุมที่สามเหลี่ยม คลิกขวาคัดลอกนะคะ แล้วก็มาวางที่งบทดลองปกติอ่ะเรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาที่ชีทที่ 3 เลย ข้อมูลเงินฝาก ก็ให้กดปุ่มนี้อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรนะคะ กดปุ่มนี้เพื่อวางบัญชีกดไป ปล่อยเขาจัดการไป นะคะ ตอนนี้เขาก็จะเล่นซ่อนแอบกับเราอยู่นี่แหละ เรียบร้อยแล้วนะคะ ชีทที่ 3 ไปที่ชีทที่ 4 ค่ะ กดข้อมูลเงินรับฝากเหมือนกันนะคะ กดไปปล่อยเขาเล่นซ่อนแอบกับเราไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลพร้อมแล้วก็จะมาบันทึกบัญชีเลย ทีนี้การบันทึกบัญชี หลักการบันทึกบัญชีจะทำยังไง นะ มีใบผ่านให้ด้วยนะคะ เลขอ้างอิง นะเลขอ้างอิง จะต้องออกมาประมาณนี้เลขอ้างอิงตัวที่ 1 วิธีการบันทึกบัญชี วันที่ค่ะ สมมุติวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เวลาลงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงวันที่ก็ได้ เลขที่อ้างอิง เลขที่อ้างอิงจะต้องสอดคล้องก็คือมี RV AP PV ดัดแล้วก็ตามด้วยเลข 5 หลักทับ68นะคะ สมมุติพี่จะเอาตั้งนี้ก่อน AP 00001ทับ68นะคะ ชื่อบัญชีตัวนี้เราค้นหาได้จากคอลัมน์ D แถวที่ 2 ค่ะ สมมุตินะเราจะตั้งนี่เป็นค่าจ้างเหมาบริการพิมพ์คำว่าจ้างเหมาเข้าไปค่ะ นะกด Enter ค่ะ กลับขึ้นไปเลือก ค่าจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกกดเพิ่มชื่อค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้ในส่วนของเลขบัญชีเดบิตเท่าไหร่ค่าจ้างเหมาเรา 9,000 นะคะ บันทึกรายการ บันทึก รายการตั้งหนี้ค่าจ้างเหมานะคะเดือน กุมภาพันธ์สมมตินะ ค่ะ บรรทัดที่2นะคะตรงนี้ก็อย่าลืมก๊อปมานะถ้าไม่ก๊อปมาเดี๋ยวเวลาเราไปพิมพ์ย้อนหลังมันจะไม่ออกนะคะบรรทัดที่2คืออะไรเจ้าหนี้ พิมพ์เข้าไปค่ะ Enter ค่ะกลับขึ้นไปเลือกเจ้าหนี้การค้าบุคคลภายนอกกดเพิ่มชื่อค่ะ เครดิตใส่เข้าไป นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำแบบนี้มีจ้างเหมาตัวต่อไปมี AP ตัวต่อไปก็สามารถก๊อปวางได้นะคะข้อมูลตรงชีทที่ 6 พิมพ์ใบผ่านย้อนหลังตัวนี้นะคะเราก็สามารถพิมพ์ใบผ่านย้อนหลังได้กรณีที่ใครยังไม่ได้ทำใบผ่านเลยทำแค่รายการบันทึกบัญชีนะคะอย่าลืมว่าตามหนังสือว4008เนี่ยใบผ่านรายการตั้งหนี้ใบผ่านรายการจ่ายเราต้องทำมือนะ ใครยังไม่ได้ทำก็สามารถใช้ใบผ่านรายการตัวนี้ค่ะปริ้น เซ็นทีหลังได้นะคะเอาไปแนบทีหลังได้ในกรณีที่ทำมือ รายการงบทดลองก็จะมาค่ะกดตัวกรองได้เหมือนเดิมให้แสดงนะคะ กดตัวกรองให้แสดงงบทดลองของเดือน กุมภาก็จะมาให้ทีนี้มาที่งบรับจ่าย มาที่งบรับจ่ายตรงนี้ต้องกรอกเอง นะคะตรงนี้ต้องกรอกเองนะคะ นะยอดยกมา นะคะยอดยกมาเอาตรงไหนมาเอาของเดือนมกรามากรอก นะคะเอาของเดือนมกรามากรอกอ่ะทีนี้ไอ้งบรับจ่ายตัวนี้มันจะต่างกันด้วยการตั้งลูกหนี้ระหว่างปีสังเกตดูนะเวลาเราทำในระบบ ELA Ad มันจะมีใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปใบผ่านรายการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรับเงินจ่ายเงินตรงนั้นน่ะมันจะไม่วิ่งมาที่งบรับจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เองถ้าสมมุติว่ารายการไหนไม่ตรงนะคะก็สามารถแก้ไขปรับปรุงได้เลยในส่วนของงบรับจ่ายจะเอาให้เหมือนตลาดแอดเลยก็ได้นะคะหรือ ใครยังไม่ซีเรียสเดี๋ยวรอระบบมาเราค่อยแก้นะคะหรือจะแก้ให้ถูกอันนี้ก็แล้วแต่ วิธีการแก้นะคะเราไม่ได้ล็อกสูตรนะ เราไม่ได้ล็อกสูตรนะคะแต่เราล็อกชีตไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเวลาจะแก้ค่ะให้มาที่รีวิว นะคะแล้วก็มาที่ยกเลิกการป้องกันแผนงานตรงนี้ นี่คือการยกเลิกอันนี้ไม่ล็อกอะไรทั้งสิ้นนะคะเพียงแต่ว่าล็อกไว้ไม่ให้ เราไปเผลอลบแต่ถ้าเราต้องการแก้ไข นะคะก็ไปที่ยกเลิกป้องกันได้เลยนะคะอันนี้ขอป้องกันไว้ก่อนนะ เสร็จแล้ว มันก็จะมาในเรื่องของรายงานรับจริงจ่ายจริงอันนี้ตรวจสอบเองนะคะอะไรที่ไม่ตรงก็แก้ได้เลยนะทีนี้มาที่การจัดทำงบกระทบยอดค่ะ การจัดทำงบกระทบยอดก็ง่ายๆเอาวันที่นะคะเลขที่เช็คจำนวนเงินมาก่อนสมมติเลขที่ วันที่31มกราคม นะคะมีเช็คเลขที่1 2 3 4 5 6 7นะคะจำนวนเงิน500มา ก็มาต่อ นะคะสมมตินะมีเช็คเลขที่ ทีนี้เราก็จะต้องมาไล่เช็ค นะคะ อันนี้ต้องเป็นวันที่นะ ใส่วันที่เข้าไป เราต้องมาไล่เช็ค ว่าเช็ครายการไหนขึ้นเงินแล้วยังไม่ขึ้นเงินนะคะก็เหมือนทำ statement ทั่วไปนั่นแหละนะคะแต่ว่าอันนี้มันจะสรุปให้เราว่ากรณีเช็คที่ยังไม่ขึ้นเงินนะคะแล้วเรากดตัวกรองเช็คที่ยังไม่ขึ้นเงินออกมาเนี่ย แล้วเราก็สามารถที่จะก๊อปไปวางเช็ค ในการจัดทำงบกระทบยอดนะคะวางตรงเช็คที่ยังไม่มีผู้มารับเงินตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเอามานะ <laughs> ก๊อปเลยไปเดี๋ยวนะก๊อปเลยไปเวลาก๊อปนะคะก็ก๊อปมาเฉพาะคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ E นะคะก๊อปมาเฉพาะคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ E อันนี้ก็ delete เลย นะคะ วันที่ก็เปลี่ยนซะ อันนี้เดี๋ยวไป delete ออกนะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ เลข บัญชีเงินฝากนะคะ ใส่รายงานเงินคงเหลืออะไรปกติเลย ก็ทำงบกระทบยอดออกมาได้นะคะ ก็อย่าลืมใส่ชื่ออบท.อำเภอจังหวัดซะนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟล์ง่ายๆนะคะ ในการเก็บตัวเลข แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะดึง งบทดลองของเดือนมกรามานะคะ เพราะงบทดลองเดือนมกราเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแล้วว่ามีรายการระหว่างเดือนนะคะ ก็เปลี่ยนยอดยกมา เอายอดยกไปไปอยู่ยอดยกมา แล้วก็เก็บรายการระหว่างเดือนนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆลองใช้ดูนะคะ